อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
สำบายดี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องของฝ่ายเด้อมื้อนี้ครับพบกับบ่าว Touy Kangna คือเก่าเนาะโดนแห้งแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ซึ่งตอนนี้ก็มาฮอดปากเซแล้วเนาะมาฮอดคิวรถปากเซแล้ว ซึ่งตอนขึ้นรถคิวรถปากอัตตปือบ่าว Touy เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าสิมาอันนั้นน่ะ เห็นนำอ้ายน้อง มาเยี่ยมยามทีมงานปากเซแล้วก็ เนื่องในโอกาสวันเกิด อากอยเนาะแต่บ่ทันได้บอกเพิ่นว่าสิมาเนาะ สิมาอันนี้เพิ่นเลยเนาะโทรหาเพิ่นเพิ่นบ่รับก็เลยว่า ให้น้องชายคำซีมารับเนาะตอนนี้นั่งทางน้องชายคำซี ซึ่งมื้อนี้เฮามากับน้องชายเบ้เนาะน้องชายเฮาเพิ่นถ่ายงานเพิ่นสิมาถ่ายงานอยู่ งานดองอยู่ กับทีมงานฝั่งเวียงจันทน์เนาะงานดองอยู่ โรงแรมแก่นบ่มื้ออื่นเพิ่นสิถ่ายงานเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยมาเล่นเลย แล้วก็สิพาไปเล่นปากเซซ้ำฮอดวันอาทิตย์ น่าจะเป็นวันอาทิตย์พู้นแหล้วเราสิกลับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวต้องท่าคำซีมาเอาอยู่ เบิ่งบรรยากาศคิว หลักแปดใต้ปากเซยามแลง เนี่ยเฮามาคันเขียวนี่แหละ นี่ มากับบิ๊กเบ้ ลอลิซู
สวัสดีครับ
เด็กเด็กอองปอง
ผมหลงทาง
<laughs> จะลงทางบ่ เชสภาพไปดินปากเซ่เนาะมันมาถ่ายงานมื้ออื่นมาถ่ายงาน ถ่ายงานอยู่เลยแก้นบ่มื้ออื่น
ไม่รู้ครับผมหลงทาง
<laughs> จะลงทางมาบ่ โอ้ อะไรเนาะ
เริ่มหลงทาง
กำลังเริ่ม แต่ว่าตอนขึ้นมาแต่อยู่คิวอัตตปือบ่ได้ถ่ายอยู่คิวปากเซ่เลย วาบมาพี่เลย <laughs> รอท่าคำซีมาเอาเนาะ บรรยากาศยามแลงอากาศเย็นมื้อนี้ 39 39มาหับได้มื้อนี้ว้า
สบายดี พี่น้อง
มาจากได้คือมา
เพื่อได้อาบน้ำเลยนี่
โอ
เพื่อได้อ้อกไปใส่ไปตัดผมมาทันอาบน้ำ
บ่ น้องน้อยอยู่ห้องบ่
บ่
อ๋อจะบ่เอาบ่น้ำ นี่เนาะมาหับแล้วโอ้ ต้นหน้าบ่ได้พอเอาจะคือบ่เอาน้ำเบ้ น้ำจะบ่เอาบ่เนี่ย จะบ่เอาบ่น้ำฮะ ป้าเลยบ่น้ำจ้ะ เออเอา จะได้มื้อแรงนี่ จะได้เมาอยู่บ่
จังหวะนะเจ้าของวันเกิดมันก็ยังบ่ทันตื่นอยู่บัด
แต่เขาเกิดยังมาตื่นเนี่ย
จะมันสิ จัดบอกจะได้มันเซ็ตอาจจะได้สามสิจัดอยู่
จัดอยู่มันว่าจัดแต่ไอ้น้องเฮานี่แหละมันว่าบ่เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหยังดอก เอาสมัยน้องเฮานี่
แต่ละปีก็สมัยน้องเขานี่แหละ
เออ สำน้องเฮาไผมาได้ก็มาไผบ่มาได้ก็บ่มาบ่สะดวกมาก็บ่เป็นหยังมันน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นว่ามาติ ผมเลยว่าบ่ทันได้บอกมันน่ะว่ามาหรือบ่มีแต่มันจะเอมอยู่ในห้องเลย
โอ้
แซดมันแซดกับมันยังบ่ได้บอกเลยว่ามันสิว่าสิมา เออเนาะสร้างคำซีเพิ่นไป
เซอร์ไพรส์ครับ
เออ
มีเมื่อบาทกลับอยู่สวรรค์
จะไปกลับบ่
กลับสไฟกลับพอดีโอ้แย่เลย
มาแล้วไปบ่เห็นมันในห้องว่าเมื่อบ้านคอย
เนาะรถเด้เห็นตีรถ
เห็นอยู่นั่นแหละ
โอ้ยมื้อหาอลิตาแน่นอนสวรรค์ก็
กีตาร์ก็มาเมื่อคืนเด้
มาวะโอ้
4 โมงชวนมาเซอร์ไพรส์กันก็กำลังเสียบรับ
เออว่าอยู่
Happy birthday ก็จะรีบหยุบเลยก็จะใครประตูมาเบิ่งเลย
โอ้ยวันเกิดทันทีเว้ยบ่มาเด้อ
กำลังเสียบรับนะ
เออ
4 โมงเช้ากำลัง ห้องไปแต่ห้องเพิ่งประมาณ30 นาทีก็กำลังเปิดอัน คลิปฟัง กำลังเสียบรับ
หวาน หวานใจบ่มากบ่ได้แล้วเบิร์ดเดย์เว้ย คำแซงเมื่อเนาะคำแซงเนาะโทรหามาเมื่อวาน
มันเกี่ยวเขาที่อยู่บ้าน
เออ
น่าจะมาวางหมอนะข่อยก็กำลังมามือวานมือชื่นนะข่อยก็กำลังแล้วนา
เออ แล้วหน้าบัดอันนั้นได้แล้วหรือบ่ หน้าบ่าวอินดีอินเดิมเนาะแล้วบ่ได้ว่าบ่ซกบ่ดอนนี่
นายดอนนะแล้วนายดอนเขาจึงได้เมื่อบ้าน
เออ
เมื่อเกี่ยวเขาอยู่บ้าน
คือสิเข้ามาเบิดเนาะมื้อแลงเนาะไอ้น้อง อินดีเนาะ
มาเลย
โอเค เอาเจอกันมื้อแลง น้องน้อยอยู่ห้องบ่หรือว่าอยู่เรือน
จักเลยบ่ฮู้คือกัน
บ่ ฮอดยามแลงของเซ ต้นนานแห้งแล้วบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> เป็นเดือน
ลงเนาะจุดเกอร์
<laughs> จนลง จนเกิดจนกาจนบ่จักสิเว้า ไปบ่เป็นเลย เอาเจอกันอยู่งานพุ่นแหละมื้อแลง ไปไฟแนชิมาเนาะ เนาะเส้นทาง ปักเซนี่ก็เรียกนี่คือว่าเกลี้ยงว่างามเนาะ
ฝนตกในเมื่อวานวัดมือเมื่อวานตกอยู่บ่ยอตะปือวาน
เออ มาช่วง ตกคือกันแต่บ่แห้ง เฮือนเพิ่นได้สิขึ้นเฮือนใหม่ปักซี
ยังขันไดยังบ่ทันแล้ว
นั่นแหล้ววะ โอ้ ตาย
ก็เลยบ่ทันได้ขึ้นอยากนอนตัวเดียว
แล้วทั้งกันไดขึ้นบ่แล้ว
เออ กดกันได้ขึ้นยังบ่แล้วเนาะ เดือนใหม่คำซีได้หันได้หนึ่งโอ้รถลายว่ายามแรงเว้ยด้นแห้งบ่ได้มาบ้านนอกบ่ได้มาในเมืองนี่
เขาอาจจะมาหาบัต
ได้บ่2 เดือนวะ
รมาเกียร์
ไปตื่นประมาณนั้นแหละ
2-3 เดือนแล้วเนาะ
แต่ปล่อยเพลงแต่เฮ็ดเพลงก็2 เดือนแล้วเด้ เพลงอันนั้นน้ำตาฟังกอฟังกีฮะ
ข้อยก็ไปอยู่ บ้านไอ้ดอนก็2 เดือนแล้ว
บื้นฮอดแสนเซยได้หั่นเอ้ยน้ำตาฟังขี้หั่นเออ
บ่
บื้นฮอดแสนเซย มาโดยตามบาทเด้ผู้ไทยไม่มีอยู่บ้าน
บ่ได้บ่ได้เพลงแต่งไร
แต่งได้วะ
ถ่ายฟุตเดียว
พูดเดียว จบเนาะ ไอ้พูดเดียวไปใส่นึกจับใส่ยังไงจนมุนเทียบ หิวเข่าหิวเข่า เบิ่ง
หลงทาง
มาหิวทางลงทางมาหิวเข่าคำซีได้พามากินมีเรื่อง คำซีเอ้ย
มากินมีท่าหินพี่น้อง
เออ กินมีแล้วก็สิเขาไปกาเกียมอาบน้ำในไปเบิ่งเจ้าของวันเกิดเนาะจักไปจะได้เจ้าของวันเกิด
ยังไม่ตื่นดิ ตื่นแล้วมากินข้าวกันแล้วจะนอนใหม่นะ
เออจะนอนใหม่โอ้อลิต้ามาเลยเนาะนี่ครบแล้ว กินมีเรื่องพี่น้องมีเรื่องทาหิน คนร้าย เติมพลังก่อน นะมาแล้วมีเรื่องเอา เติมพลังให้เจ้า
มีเรื่อง ร้านเด็ดร้านดังปากเซ
เออ ครับครับครับกินครับกินครับ เจ้าเอายังเจ้าเอาวะมีเรื่อง <laughs> นะ เบิ่งกันเลยพี่น้องคนลงทางนี่
หลงทางครับ
ลงใส่ได้มือแรงไอ้เนาะ <laughs> นะ
ชอบเป็ด
ฮะ ยังเลยนั่งเงาคนเดียวอยู่
ลุกนวล
โอ้ลง
สวัสดีเด้อ
ว่ะ มันแจ้งบ่แจ้ง
สมมือแทะ
มันมืดมันมืด โอ
เราบอ้กว่าไป นุ่งเครื่องแล้วว่าไป
แล้วข่อยใส่ข้าวซีไปกำลังนง โอ้ของวาโย ว่างๆก็สิลองอัดอีกบานหนึ่ง สตูหน่อยเฮาบ่ได้อัดบ่ได้เฮ็ดเพลง <coughs> บ่โย อยู่ผู้เดียวน้องสาวเพิ่นก็เมื่อบ้านเมื่อยามบ้าน สิออกไปวันเกิดเนาะกำลังเตรียมพาคำซีนุ่งเครื่องอยู่พี่น้องคำเพิงกำลังนุ่งเครื่องกับอาริตากำลังนุ่งเครื่องเนาะ ไปเจอกันอยู่ห้านพุ่นแหละ เจ้าของวันเกิด
สบายดีสบายดีสวัสดี สบายดีเพิ่งอาก้อยเด้อทุกคน
เท่ได้มื้อนี้
เป็นจังได้มาจังได้เนาะคือหอนที
พายุลมพายุพัดมา
คิดว่าสิบ่มาได้จ้ะ
<laughs> มาแล้วมันด้นแล้วเด้บ่ได้พอกัน
โอ้ใส่สีแดงว่ะ
โอ้
คือแล้ว
เข้ากันแล้วเนาะ มองตาย
อ่ะ
วันเกิด
บ่เกี่ยวนะ
ตัวนี้บ่ตาย
วันเกิดน้องชายทันทีบ่มาจะได้
ดีดีดีขอบใจไอ้ตุ้ยได้
หลายปีแล้วบ่ได้มา
จักปี
PJ04
สวัสดี
น้องสาวอลิตาเฮา มา
ปีกายเนี่ยตุ้ยบ่ได้มาแน่เนาะ
แม่นพี่กายบ่ได้มามาแต่พุ่นช่วงหลายปีก่อนเพิ่น
อ้ายก็ว่า ปีหน้าเอาใหม่มาอาลี
พี่ได้เห็ดอยู่อันนั้นนะ
มา
พี่ไก่นี่เขาไป
นะกำลังกาเกียมกันสิเดินทางออกไปหาเนาะไปนั่งอบอุ่นกันจักหน่อย
พี่ไก่
สิเบิ่งว่าสิมีไผแหน่มา
นั่นแหละสายฟ้า เจออยู่บ้าน
ไปไป
ไป ไปไปซื้อนี่เนาะ
เดินทาง ไปไป
ตอนเฮ็ดอยู่อันนั้นบ่
ไปสีไป โอ้สุดก็มันสิออกห้องก็มันสิลง รถได้
ใส่น้ำหอมมาแล้ว
ธรรมดาใส่น้ำหอมอีกเด้ใส่ผมเพิ่นสิมานเพิ่นน่ะบ่ได้ถือ
ถือมาอยู่
เพิ่นสิเอาให้ได้มื้อนี้เพิ่นว่า เออ
เอาให้ได้
เบิ่งให้นนท์เลยอายเจ้า
อยาก
บ่าวเฮิม
ต้องมานว่ามัน
สิมานเพิ่นว่า
ที่มานนั่งแหละ
ไปไปมานเบิ่งมึง
เอาตัวเดียวเนาะ
ไป ลงไป
ถามก่อนติล่ะ
ทาบ่ มันมาแล้วบ่
ยังหาจอดรถอยู่ดิ
จอดรถ
มันก็ประตู
โรงเบียร์ นี่เนาะตอนนี้กำลังย่างเข้าห้านเพิ่นพามาบ่อนใดนี่ครับสี
ฮะ
บ่อนใดนี่
บ้าน
หานหยัง
โรงเบียร์
โรงเบียร์ปักเซ่บ่ เออ มานเด้อมานเด้อ แต่งมาปะนี่ ของไส้นนเบิ่งอ้ายจะเด้อ หายเพิ่นแหน่
ไอ้น้องชาย
ฮะ เออ นี่แหละพี่น้อง ด้นมาเทื่อปักเซ่เนาะเลยมานั่งเล่นเก็บบรรยากาศเมียน โรงเบียร์โรงเบียร์
ได้อยู่นะอย่างเขาแล้ว
โอ้คนลายรถเต็ม นี่เนาะ
จูบปากจูบปาก จูบปาก จูบปาก
ไปเบิ่งได้เนาะฮะก็เพิ่นยังมาแจก
ก็เดี๋ยวพี่น้อง
ตัวลดราคาเนาะ
มื้อนี้ก็มาเว้าน้ำมาตูดเนาะ
มิเตอร์
ก็
วันนี้เพิ่นแจกหลาย
มากินซื้อ มากินซื้อแต่ว่าบ่ได้ผูกแขน บ่ได้ผูกแขนดอกเพราะว่าเขาก็เป็นเสี่ยวกัน ว่าหยอกว่าหยอก ฮะ
สัมภาษณ์แต่ละคนเลย
ว่าแต่ละคน โอ้เจ้าจะได้วันเกิดผัวบ่เนี่ย โอ้เจ้าจะได้วันเกิดอากอยบ่เนี่ย โอ้เจ้าจะได้วันเกิดอากอย
ผู้ใดมามีน้อยไปเราไม่ได้ด้วย
โอเค โอเคแต่ไม่ยังโอเค
เป็นอะไร
อันนี้มันสาวยังเนี่ย เขาบ่ได้ยิน อันนี้ทุกคนก็สิฮู้จักกันเนาะ ย่าแหละบ่เอาดอกบ่ถามดอก อันนี้ก็ บ่าวน้อย อันนี้มันส่งมาตุ้ย ส่งมาตุ้ย
น้องไอ้ตุ้ยวะ สบายดีเด้อทุกคนตุ้ยตุ้ยม่วน
ยกเลย
พูดอย่างเดียว
ก็มาซุกกันอยู่เนี่ย ไอ้พ่อบาท
สวัสดีครับ
ส่งมาตุ้ย ส่งมาตุ้ย ส่งมาตุ้ยส่งมาตุ้ย
มาตุ้ยเหรอ สบายดี อายกน่าจะคล้องทองเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะเข้ามาเกิดมาไทยดอกแค่แหละ ยอกยอกยอก
สบายดี สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งมาตุ้ยส่งมาตุ้ย
ส่งมาตุ้ย
ส่งมาตุ้ย
Touy Kangna ฮะ
เออ
สามารถแต่งผีมาได้เลยนะ นี่ผีเขาจะมาอยู่ห้องแอร์ห้องหาแล้วเนาะ หรือว่าทางเข้ามีเนาะ
โซล่าโซล่า
กติกาง่ายๆก็คือ ได้ผีมาห้าลงเรือน้องแล้วก็ถ่ายรูป ลงเฟซบุ๊กหรือว่าช่องทางอย่างไรแล้วแต่
เจ้า
แล้วก็
โอ้หมดเลย
โฮมเบียร์ปากเซ
เจ้า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ว่ายอดได้หลายเนาะรางวัลที่หนึ่งก็คือ
บ่ตุ้ยแม่ไม่ตายเลยดิบ่ตุ้ยไม่ตาย
1 ล้านกีบรางวัลที่สามก็คือ500,000 กีบด้วยนะจ๊ะ แจกแน่แจกจริงแน่นอนบ่ได้ขี่โกงนะ
บ่ตุ้ยไม่ตา
สามารถแต่งมาแบบเริ่มได้เลยนะลูกค้าท่านไหนที่ว่า
จะได้ล่าเนาะงานเรียกเลิกล่าวันนี้งานจะหานปิดเลย Happy birthday เด้ออยู่ดีไม่แห้งคำคูณ แห้งปัง อ่านปิดนะเนาะบ้านตอนนี้เวลา1 โมงย่างเนาะเขาก็จะได้กลับไปห้อง ไปสามสั้นกันอยู่ห้องต่อว่าเสียยังกินกันติดตามเบิ่งเนาะอีกที่ต่อไป เอ็ดกับสี่เอ็ด ฮีโสมฮีโสม โยโย ฮีโสมฮีโสม เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรทุกคนคลิปนี้ก็ EP นี้จบไปเลยเนาะเจอกันใหม่ เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องวันนี้เขามาหากันมวนไลมวนไลมวนไล เพื่อมาพบไม้น้องทุกคนมวนไล รถระเบิดพอ บ้านมาเพื่อออกสมควรคือเก่า
ตอนนั้นก็ได้บอกอาก่อนว่าเพิ่นไปอยู่บ้านบ่าวสุข ก็มื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่นก็ได้ว่าได้มาเจอหน้าเจอตาก็ว่ารู้สึกดีใจเนาะกันยินดีนำหมู่นำก็เป็นการเข้าไปอีกปี
เจอกันเจอกันในที่ไหนเอ้ย ความจริงในใจที่เจ้ามี กล้าเข้าไป ขอเพียงแค่เขาสักคน <laughs> จบไปด้วยเพลงหินสมเนาะ สุดท้ายก็ปิดไปด้วยเพลงหินสมเพลงนี้เขาฟังมาแต่หน่อยมานะ มาเฮียนมปลายเนาะ เฮียนมัธยมนะเพลงนี้
โอ้ยตั้งแต่ยังน้อย
เฮียนมามัธยมนะไอ้ฮะประมาณม.3นี่แหละม.2 ม.3นี่แหละจับจือ ไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ นี่บ่เจอกันคลิปหน้าเด้อ
โอเค
<laughs>